สวัสดีครับ ผมลุงเบิร์ดคนติดจิม วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ก็เป็นวันแรกที่ ฟิตเนสแถวบ้านกลับมาเปิดนะครับ มาแต่เช้าเลยตอนนี้ เพิ่งหกโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ บรรยากาศตอนเช้าของตลาด เอ ซี สายไหม ยังโล่งอยู่นะครับ ก็มาก่อนเวลายิมเปิดตั้งนานนะครับ เหมือนอารมณ์แบบนักเรียนตื่นเต้นนะวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ ก็มา cardio ก่อน cardio ชั้นบนอย่างเงี้ยแหละ ไม่ใช่หรอกไม่ได้ตื่นเต้นหรอกครับ เพราะว่าสายไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าสายขึ้นมาหน่อยเนี่ยรถติด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างงานมากๆ ก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าจะแบบ พยายามเดินให้ได้เกินวันละหมื่นห้า ก็ ส่วนใหญ่ก็จะได้นะครับ ก็ถึง สองหมื่น อยู่หลายวันอยู่นะครับ ถามว่ามีวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวนิดหน่อย เดินได้นิดเดียวนะครับ ส่วนเมื่อวานไปทำงานมาก็ได้กลับมาเดิน ก็ไม่ถึง สองหมื่น ส่วนเช้านี้เนี่ย หกพัน กว่าก้าวแล้วนะครับ ช่วงเวลาหกโมง หกโมงกว่านะครับ หกพัน กว่าก้าวแล้ว ผมก็มาเดินเล่นรอช่วงเวลาจิมเปิดนะครับสำหรับ The Fitness สายไหมเนี่ยตอนนี้เขาเปิดช่วง เจ็ดโมงถึง สามทุ่มนะครับตอนนี้ เจ็ดโมงได้เวลาเข้าเจ้าหน้าที่มารอเรียบร้อยนะครับมีจุดที่จะวัดไข้ตรงทางเข้า นะครับแล้วก็ให้เรา ลงทะเบียนอ่ะก่อนลงทะเบียนเราก็มีการฉีดพ่นใต้รองเท้าของเรานะครับเป็นการฆ่าเชื้อ หลังจากนั้นใส่ชื่อใส่เวลาเข้านะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ให้ล้างมือก่อนเข้าใช้บริการ พื้นที่ส่วนนั่งพักก็มีการเว้นระยะตามนโยบาย social distancing นะครับจะมา นั่งพักนั่งเมาส์กันใกล้ๆแบบเดิมเนี่ยไม่ได้ อุปกรณ์เล่นเวทต่างๆก็มีการเว้นระยะห่างเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนเครื่อง cardio ที่เห็นก็มีลดน้อยลงไปแต่ว่าจากการสอบถามเนี่ยเขาถอดออกไปวางเก็บเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งเขากำลังจะเตรียมพื้นที่อีกห้องหนึ่งแล้วก็จะเอาเครื่อง cardio ทั้งหมดเนี่ยไปไว้ตรงนั้นเลยนะครับจะได้มีพื้นที่กว้างๆแล้วก็มีระยะห่างที่ปลอดภัยเพียงพอ สำหรับใครที่ช่วงฟิตเนสปิดแล้วก็หยุดยาวไปเลยนะครับตอนที่เรากลับมาเล่นเนี่ยก็เขาบอกว่าให้เราเล่นเบาๆก่อนรอกล้ามเนื้อเรากลับมาแข็งแรง จะได้ป้องกันอาการบาดเจ็บ สำหรับผมเนี่ยถึงแม้ตอนช่วงฟิตเนสปิดจะได้เล่นที่บ้านต่อเนื่องก็แต่ว่าอุปกรณ์ที่บ้านเนี่ยเล่นได้เบาๆเพราะนั้นแล้วกลับมาเนี่ยก็ยังต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวอยู่ มากไปกว่านั้นเนี่ยเขายังมีกฎให้เราใส่แมสไว้ตลอดเวลานะครับก็ทำให้การหายใจค่อนข้างที่จะลำบากเรื่องนี้ก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับถึงแม้การเวทเทรนนิ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการออกกำลังกายโดยที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับแต่ว่าตัวเรายังต้องหายใจอยู่ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เป็น International Chest Day นะครับ วันเล่นอกสากล ผมก็เลยเลือกที่จะ ฝึกหลังนะครับ จะได้ไม่แย่ง อุปกรณ์กับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็มาดูว่า เปิดยิมเปิดวันแรกนะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่ผมทำ ปฏิบัติการลดพุงวันสุดท้ายนะ ไขมันก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควร เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง อันนี้ฝึกหลัง เห็นไหม ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มื้อแรกที่จะได้กิน เมื่อกี้กินนมไปแล้วนะครับ นมถั่วเหลือง ต่อไปก็ตามด้วยถั่ว อัลมอนด์ นี่ผมซื้อแบบนี้ก็ถูกดีนะครับ ราคาไม่ถึงสามร้อยบาท แล้วก็ได้หนึ่งโลเลย แล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยฟิตเนสจะกลับมาเปิดแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าผมก็ยังคงว่างงานอยู่ ผมก็อาศัยช่วงที่ยังว่างอยู่เนี้ยออกมาเดินอาบแดดช่วงที่แดดแรงๆเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง ซึ่งแดดแรงๆเนี่ยก็จะให้วิตามินดี วิตามินดีก็จะช่วยเราในเรื่องของมวลกระดูก แล้วก็ ฮอร์โมนเพศชาย ไม่ได้หมายความว่าผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องเพศนะ คือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะช่วยเราในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ใครที่ฮอร์โมนเพศชายเยอะๆก็ให้ดูที่กล้ามเนื้อนะ ไม่ได้ดูที่ความหื่น ช่วงเดือนกุมภากับมีนาเนี่ยผมได้ทำปฏิบัติการลดพุงให้เพื่อนๆดู เป็นการลดความอ้วนแบบนักกีฬาแบบนักเพาะกายนะครับ ซึ่งมีหลายๆคนเนี่ย ซึ่งมีบางคนดีกว่า อาจจะพูดว่าการลดความอ้วนแบบนักเพาะกายเนี่ยเป็นการลดความอ้วนที่ไม่สามารถที่จะ maintain หรือรักษารูปร่างได้ จะเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมนะครับ ตอนนี้ผมเลยกะว่าช่วง maintain เนี่ยผมจะทำเป็น vlog หรือ vlog ให้เพื่อนๆดูว่าในตอนที่ผม maintain อยู่เนี่ยผมมีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างนะครับ แล้วมาดูว่าการลดความอ้วนแบบนักกีฬาที่เขากลับมาอ้วนเนี่ย เพียงเพราะเขาแค่อยากจะกินน่ะ อยากจะอ้วน หรือว่าการ หรือว่า diet ของเขาเนี่ยมันผิดมาดูกัน ถ้าเกิดว่ามันผิดเนี่ยมันก็ต้อง maintain ไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่กับผมลุงเบิร์ดคนติดจิมครับ